สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ พ่อกับพานจอย คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก่อนอื่นขอแนะนำ ทีมงาน
สวัสดีครับพี่เงครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับน้องเล็กครับ
น้องเล็กครับ
สวัสดีครับไทยนายครับ
ไทยน้อย นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณนายเรามานำครับขาดผู้ใด
ขาดพี่ร้องครับ
ขาดพี่ร้องอ่ะบ่เป็นหยังแสดงว่าครบองค์ประชุมมือเก่านะครับมื้อนี้พานจอยนะครับจะพา FC พาพี่น้องพาแฟนคลับมาติดตามแหล่งกำเนิดแม่น้ำชี นะครับ พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องไปทางด้านหลังนี่ครับน้ำชีเสียไหลมาจากส่วนบนนึงครับจากเทือกเขา นะครับ แล้วก็นำพี่น้องมาซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นสถานที่จัดงานประจำปีแต่ละปี นะครับที่จัดเฉพาะเดือนเมษาวันที่12ของทุกปีนะครับพี่น้องเขาชาวจังหวัดนางแดด ที่มาจัดนี่ทุกปีนะครับซึ่งบริหารจัดการด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลนางแดดและพี่น้องชุมชนคนนางแดดทุกคนเลยนะครับ เชิญชวนพี่น้องนะครับผู้อยู่ ใกล้หรือ บ้านใกล้บ้านไกลนะครับอยากมาเที่ยวบุญประจำปีของตำบลนางแดดนะครับมาได้นะครับตำบลนางแดด ยินดีต้อนรับ นะครับวันที่12ของทุกปีของทุกเดือนเมษายนนะครับ เชิญชวน ผู้ที่สนใจมาเที่ยวได้นะครับ ซึ่งในบริเวณนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลได้จัดการปลูกต้นไม้ปลูกอย่างซึ่งปีนี้ก็ที่ นะครับปีนี้ก็ที่ยิ่งงี้พอสมควรฉะนั้นที่พา FC พาพี่น้องเขาลงไป เบิ่งบรรยากาศนะครับ ในแม่น้ำ นะครับมา FC ตามพานจอยมาครับไป
ไปครับ
ให้ ขอขมาเด้อถ้าลงเกิดในผู้อโหสิกรรมนั้นลูกเต้า มาถ่ายทำให้ผลงานออกมาดีๆให้คนได้ติดตามเด้อผู้เด้อ ได้เสียตอบรับดีๆ คนเลย มาลงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ นะครับ พานจอยนะครับก็ได้มา สักการะศาลนะครับศาลเจ้าพ่ออกขนนะครับ ตั้งแต่ก่อนแต่ใดมานะครับซึ่งเจ้าพ่ออกขนนี่ เป็นคนปกป้องเป็นคนดูแลผืนป่าภูเขียวแห่งนี้นะครับ พานจอยกับบุรุรายละเอียดหลายซึ่งรับรายละเอียดมาคร่าวๆว่า คนที่ดูแลผืนป่าภูเขียวนี่ คือศาลคือเจ้าพ่ออกขนเนี่ยครับพี่น้อง นะครับพานจอยชี้แนะนำเป็นเบื้องต้นนะครับ ให้พี่น้องได้รับทราบ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปพานจอยจะพาไปเบิ้งนะครับตามลำน้ำตามแรงน้ำแม่น้ำชีครับ FC ทุกท่าน แฟนคลับทุกคนตามพานจอยมาครับ ครับ พี่น้องพานจอยจะพาพี่น้องพา FC นะครับพาแฟนคลับ ไป ติดตามเบิ้งลำห้วยแหล่งกำเนิดแม่น้ำชีว่า ชีเป็นยังไงนะครับ ที่พาไปเบิ้งบรรยากาศนะครับ พี่น้องไปตามพานจอยมาครับ นะครับพี่น้องพานจอยพาไปเบิ้ง ครับพี่น้อง FC นะครับแฟนคลับทุกท่าน พานจอยนะครับ ได้พาทีมงาน เข้ามาสู่ แหล่งกำเนิดแม่น้ำชีนะครับ แต่พานจอยบ่สามารถจะพา FC เข้าไปเบิ่งที่ แม่น้ำชีออกมาได้ เพราะว่า ติดข้อกฎหมายนะครับ ซึ่งเป็นที่ห่วงห้ามของ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าฉะนั้นแล้วพานจอยที่เสนอ แหล่งกำเนิดแม่น้ำชีคร่าวๆให้ FC ทุกท่านฟังนะครับ แหล่งน้ำชีนะครับแหล่งกำเนิดแม่น้ำชี นะครับ เป็นเส้นเลือดใหญ่นะครับ ที่หล่อเลี้ยงคนตำบลน้ำแดด นะครับพี่น้องพานจอยขออนุญาตใส่ไหมถึงน้อยนะครับ ซึ่ง บ่แม่นเฉพาะตำบลน้ำแดดเท่านั้นนะครับ ที่ได้รับผลประโยชน์ที่ได้รับการหล่อเลี้ยงจากแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำชีที่ไป หล่อเลี้ยง ที่ไปทำการเกษตรหรือว่าใช้ประโยชน์อีกหลายๆอย่าง นะครับ ซึ่งแม่น้ำเหล่านี้นะครับแม่น้ำชีนี่นะครับ แต่ได้ไหลลงไปนะครับ หลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอเช่นนะครับจังหวัดชัยภูมิ โคราชสีมา ขอนแก่น สารคาม ยโสธร กาฬสินธุ์ แล้วก็ ศรีสะเกษ
อุบลราชธานี
ไปสิ้นสุดอยู่ อุบลราชธานีครับ เป็นจำนวนนะครับ765กิโลเมตรครับ แม่น้ำใส นี่ ความยาวนะครับคือ765กิโลเมตรนะครับ ที่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานนี่ได้รับประโยชน์จากแม่น้ำแหล่งนี้ครับไปพี่น้อง ขึ้นไปข้างบนต่อครับ ไปตามพันจอยมา
สู้ครับ
สู้ครับมา เพื่อ
สู้ครับเพื่อ FC ทุกคนครับ
มา
ครับ FC ครับ
ครับพี่น้อง พานจอยจะพาพี่น้องนะครับข้ามไปฝั่งนั้นนะครับซึ่งใต้ต้นไม้ที่เขาล่มนี่ครับ เพื่อที่นำพี่น้องนำ FC ขึ้นไปเบิ้งนะครับลำห้วยแม่น้ำชีนะครับมันมีความ อุดมสมบูรณ์จังใดนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านตามพานจอยมาครับไป
ไป
นะครับ
ครับ พานจอยที่พาทีมงานข้ามนี่นะครับ ปุ๊บ ครับ FC
ครับ รอดมารอดมาเบื้องกัน
มา
เอา
เหยียบอยู่กัน
เอา
โอ้จะไหวไหมเนี่ย ไหวครับสู้สู้ มา โอเค เอา ค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยว ลุกไปเลยค่อยๆเห็นหลานย่างขาด
เสียวตกมาครับเฮ้ย มาครับ เขากันมาทักษะในการข้ามครับ ไม่รู้ เร็ว จ้า เร็วที่ไหน
เป็นฐานกันยากที่แหละครับ เอา
โอ้ยล่างก่อน
ค้นขามนะครับ เฮ็ดสุยางพี่น้องเป็นฐาน ไป
เอาเลย
ครับพี่น้อง ซึ่งนะครับ ตามลำห้วยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับซึ่งธรรมชาตินะครับป่าไม้สองฝั่งนะครับที่ ป่าไม้ก็ได้คงความอุดมสมบูรณ์อยู่จะได้เราจะพาพี่น้อง FC เชิญครับเชิญไปเบื้องข้างบนดีครับ ไป
ต่อครับ
พี่น้องครับตามมา
มากันเลยมากันเลย
<laughs>
ครับพี่น้อง ที่เขามาจาก ข้างล่างนะครับ เขาก็ได้ข้ามต้นไม้มาแล้วก็มาพ่อ ไม้ตะเคียนนี่นะครับล่ม นี่ครับพี่น้อง
กอดผ้าห่มนะครับ
ไม้ตะเคียนครับ ตะเคียนทองครับนี่นะครับ ก็ประมาณ20 ศอกนะครับตัวนี้ ซึ่ง นะครับผมคาดว่านะครับ ตะเคียนตัวนี้ก็100 กว่าปีคือนะครับพี่น้อง FC นะครับนี่ นะครับไม้ตะเคียนนะครับตะเคียนทอง พา FC นะครับมาเบิ่งว่า ต้นไม้ใหญ่นะครับเหลืออยู่บ่แม่นหน่อยนะครับอยู่แม่น้ำสายหลักเขาคือแม่น้ำชีนี่ ซึ่งคงไว้ความอุดมสมบูรณ์อยู่ครับนี่ครับ เปลือกเขามันขูดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเปลือกไม้ตะเคียนนะครับ นี่ครับเปลือกเขา แช่น้ำครับไม่แช่น้ำมันสิบ่ผุพี่น้อง นี่เขาตะเคียนนะครับตะเคียนทอง นะครับตะเคียนทอง100%เลยครับนี่ที่เขาได้ล่มนะครับซึ่ง เขาได้โค่นล่มตามธรรมชาติของเขานะครับ ซึ่ง บางหมู่บ้านบางอำเภอบางจังหวัดอาจจะนำไป นะครับไปไว้ถ้าสักการะบูชานะครับเป็นความเชื่อถือแต่ละคนแต่ละอำเภอแต่ละหมู่บ้านบ่คือกันนะครับ นี่นะครับ ต้นมันนะครับขนาดนี้นะครับขนาดนี้ ตะเคียนทองครับนี่พี่น้อง นะครับ ก็บ่รู้คือกันว่าเขาโค่นล้มอยู่นี่ตั้งแต่ นะครับตั้งแต่ตอนไหนตั้งแต่ปีใดผมนะครับ ผมเดาแล้วครับสันนิษฐานว่าไม้ตัวนี้บ่ขาด150ปีนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับประมาณ20 ศอกครับ ประมาณ20 ศอกที่เขาโค่นล้มอยู่นี่ มันอยู่ในน้ำครับพี่น้องน้ำได้แห้งลงหนานี่มันได้ โค่นน้ำนะครับ งามครับงามงามนี่ครับ คือมันเป็นธรรมชาติของเขาครับที่เขาที่ล่มลงโค่นลงกับน้ำได้ไหลเซาะ ผ่านเข้ามานะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับจะพาพี่น้อง ติดตามไปว่า ไปเบื้องข้างบนที่มันที่เขาจะพ่ออย่างนี้ครับพี่น้องไปตามพระอาจารย์นะครับพี่น้องไป ครับพี่น้อง ซึ่งแม่น้ำสายหลักคือแม่น้ำสีนะครับ เพิ่นได้นำไปเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพิธีกรรมต่างๆนะครับเช่นจังหวัดเขาเองนะครับคืองานเจ้าพ่อพญาแลนะครับงานประจำปีแต่ละปีของคนจังหวัดชัยภูมินะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็มี นำไปเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ในหลายๆพิธีนะครับที่เพิ่นมานำจากน้ำสีเหลืองนี้นะครับฉะนั้นแล้วจะพาพี่น้องขึ้นไปเบื้อง ทั้งเทิงว่า เขาจะพ่ออย่างเนี้ยบรรยากาศที่เป็นอย่างไรเนี่ยครับ FC นะครับ ไปครับ ครับ แก้ยังอ่ะ แก้ยัง
นี่ครับ คือหอยเม่นน้ำซีนะครับ ผมเบ้าเรียนครับไม่รู้กันนี่หมากยังครับยกทีไป
ครับ พี่น้อง FC นะครับ พานจอยนะครับขอวิงวอนพี่น้องเขานะครับ ให้ดูแลรักษาความสะอาด นะครับไม่ว่าจะเป็นคนตำบลหนองแดดหรือตำบลอื่นที่เข้ามาท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะครับ ให้รักษาระบบ นิเวศ ความสะอาดแล้วก็ดูแลช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ พี่น้อง พานจอยนะครับขอวิงวอนนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ทุกผู้ทุกคนครับ ดูแลความสะอาดช่วยกันนะครับเอาพี่น้อง พานจอยนะครับที่พาพี่น้องไปเบื้องบรรยากาศ นะครับบรรยากาศต้นไม้นี้นะครับเขามีความอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง พี่น้องครับ เบื้องครับต้นไม้ นะครับต้นไม้พี่น้องนี่ นะครับ ครับพี่น้องครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับพานจอยมาเกินขึ้นเมื่อไรครับมันมีหลาย นะครับมันอุดมสมบูรณ์ฉะนั้นพานจอยก็จะลงมาทีมงานกันครับพี่น้อง ผลไม้ครับผลไม้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวโอ้พี่น้องเอา
เอา
นี่ครับ ผลไม้ครับพี่น้อง
ถือลูก
เอาหมดล่างล่างล่างหมดเอาไปหมดล่าง
คุณจอยครับตรงนั้นตรงนี้นะครับ
หมดเบิ้งคนนี้บ้าง คนนี้นะครับพี่น้อง
รับ รอรับเลย
อุ๊บโอ้โห เอาไปล่างไปล่าง
แม่นเลย
ไปล่างลูกไปล่าง
เข้าไปล่างเร็วๆ
นี่มาเนี่ยนี่คนนี้ก่อนนะ นี่ครับพี่น้อง เอาไปกินเมี่ยง
เราไม่ค่อยถึงทางแล้ว
นะครับ
คุณจอย
ฝีมือครับฝีมือ ฝีมือล้วนๆครับพี่น้อง หมดหมดหมดไปหมด
คุณจอย
หมดหมดก็ต้องหมดหมด เดี๋ยวหมด ครับพี่น้อง หมากเบียร์ครับอันนี้หมากเบียร์
ไปกินน้ำยางยาง
เอาไปกินเมี่ยงกับเจ้าปลาร้าครับพี่น้อง นี่ครับ
ตัวขาดนั่นยางไง
ธรรมชาติครับ หมากไม้ ธรรมชาติ ท่านใจเสียไปเนี่ยเบ้าอะไร อ่ะ
เม็ดเลยกินได้
โอเค ไป
แม่
หมดไปหมด
ลำบากครับลำบากดีครับพี่น้อง เอ้ย นี่แหละครับพิวิถีพาน
ขาสั่นเกิน
ครับขาสั่นนะครับพี่น้อง
ขาสั่นขาสั่นครับผม มึงก็ไม่ความผิดดึงนี่คือแผนมันหลุดเหมือนซ้ายเนี่ย
กระต้องอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยว้าว
มีนอนตรงนี้
ระวังเด้อ
เรื่องต้อง
เดี๋ยว โอ้ย ทั้งเช้า
สีม่วงม่วง นะครับ ดอกหมักตำเนียครับ ภาษาภาคกลางเขาเอิ้นหมามุ้ยเขาเป็นว่าพี่น้องนี่ดอกเขาสวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากเลย มันเต็มไปหมด มีเป็นแนวเดียวชุ่มเป็นหมากแล้วบุ้มเป็นพวกเลย
น้ำแห้งน้ำแห้ง มันลากตีนมึงไปเลย
ครับพี่น้องหลังจากพานจอยพาพี่น้องไปเบิ้ง ลำน้ำชีแล้วนะครับพานจอยกับว่าสามารถที่ นำ FC ไปเบิ้ง น้ำที่มันไหลออกมาจากเทือกเขาออกจากภูเขามานะครับ มัน ข้อกฎหมายป่าไม้เพิ่นบ่อนุญาตเนาะพี่น้องเนาะต้องขออภัยไว้ ครับพานจอยก็ได้ไปเห็นเมื่อ30 ปีที่แล้วครับ ก็ได้ไปเห็น หู นะครับเป็นหูที่น้ำมันผุดออกมานะครับ จากกกหูก้อนหินพานจอยก็บ่รู้ว่ามันไหลมาจากไสนะครับนี่คือแหล่งกำเนิดแม่น้ำชีนะครับ ที่เขาไหลลงมาตามลำห้วยที่มันรอเลี้ยง คนตำบลนางแดดหรือว่าคนภาคอีสาน9 จังหวัดนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิวทิวทัศน์นะครับสวนบักม่วงสวนป่ายางของพี่น้องบ้านโลนครับ พี่น้อง นี่สองขอบข้างสองฝากฟังสีนะครับ นี่ครับ พืชยืนต้นครับขณะนี้มะม่วงนี่ครับมะม่วงพี่น้องบ้านโลน นะครับฤดูที่เขาออกลูกออกผลตามฤดูครับช่วงนี้ ออกลูกนะครับ เบิ้งเขาห่อครับพี่น้องเบิ้งเกษตรกรเพิ่นห่อไว้ นะครับ ราคาเท่าไหร่พันจอยกับบ่รู้เดี๋ยวนี้นะครับ ซึ่งวิวทิวทัศน์สวยมากเลยครับท่านใดสนใจอยากมาเที่ยวอยากมาเบิ้งบรรยากาศนะครับ ก็เขา มาเที่ยวได้นะครับ เขามาเที่ยว นะครับ FC นะครับเบิ้งคลิปนี้แล้วนะครับสงสารพานจอย หักพานจอยนะครับ โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานและพานจอย คนต้นน้ำซีเลยนะครับ พี่น้องสวัสดีครับ